สวัสดีครับ เพื่อนๆช่องเรารัก รถไฟไทย นี่พาเพื่อนๆมา แถวงาวนะครับ ขับรถพา ชมไซต์งานนะครับ สำรวจหน้างานหน่อยนะครับ มันเริ่มไกลนะครับ ก็พา นั่งรถเที่ยวนะครับ เช็คเสามาเช็ค เกียร์กัน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ อยู่ที่อำเภองาวนะครับ จุดที่ หนึ่งสามหกนะครับ เรามาจาก หนึ่งห้าสองที่ พะเยานะครับ เราก็มา วิ่งมาดูงานแถวงาวหน่อยนะครับ มีปรับแบบ อยู่บนโน้นนะครับปรับ ปรับปิ้นนะครับเช็คปิ้น ก็พาเพื่อน ตะลุยนะครับ ความคืบหน้าก็ณตอนณจุดนี้ก็ได้เยอะแหละนะครับ จุดแต่ละจุดนะครับ ความคืบหน้าแต่ละจุดที่เราได้ไปดู เราก็พาเพื่อนๆตะลุยกันอย่างเดียว ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เจ้าของช่องแอดมินก็พยายาม นำเสนอ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณ ให้กำลังใจนะครับ พยายาม นำเสนอคลิปที่ มีประโยชน์แล้วก็ให้ความสุขกับเพื่อนๆครับ นะครับถือว่าเป็นการ มาเที่ยวนะครับ อย่างไกลนะครับ ติดรถปูแล้วนะครับเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ